อ้าว มาอีกหนึ่ง EP นะครับ ป่าหน่อไม้ทั้งสองทางเลยหน่อไม้ไร่ ไป ลุยลุย นี่ดูมันขึ้นนี่ครับ เนี่ยขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้
มาพี่ดูถุงน่ะ
ขึ้นแบบนี้ นี่เต็มเลยนี่
มา
นี่ครับกำลังผุดผุด กำลังผุดผุดขึ้นมานี่โอ้โห เต็มไปหมดเลย นี่ครับมันกำลังขึ้นนะครับ นี่ โอ้โหหน่อนี่ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห โอ้ยธรรมชาติครับ โอ้โห กิ้งกือ ดู โอ้โห เท่าฝ่ามือ ใหญ่มาก ฮะ โอ้โหอันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรใครรู้
โอ้เห็ดปวก
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่
นี่เหลือเห็ดปวก แล้วมีแค่นี้ บ้าบอ
เราต้องไปตามหามันอีก
เราต้องไปตามหานะครับ
เอานอฉันแน่นอน
เห็ดปวก
ฉันเจอเห็ดปวก
เจอเห็ดปวกสองดอก
ไอ้ละพ่อเห็ดปวก คือดวงดีแท้
เจอตัวอะไรกินก็ไม่รู้
เอา ถุงน้อยไม่บอก
อันนั้นเห็ดอะไรน่ะอ้วน ดำๆนั่น
โอ้ยาวเลยเอ้าทำไมมาตัดอะไร
โอ้
เจอตรงไหนเห็ดปวก
ตรงนี้ตรงนี้
มีถุงใส่บ่เอ้า
มันอยู่ตรงนี้ มันจะไปทางไหนบ่นี่
ไม่มี
ใส่ในเราไม่มาก่ออันนั้นหมดแล้ว
ถุงไม่ได้เอามา
อ๋อไม่มีถุงแยกไว้ใส่เห็ด เผื่อเจอสักหมู่หนึ่ง
เออ
เฮ้ยมันเริ่มมีเชื้ออะไร
เจอหมูนึงกันเงียบปิดเนอะ
หมวกแล้ว
เอาปลาจับอ่ะ
ผม
ลามน่าจะออกลายกว่านี้นะเห็ดปวกเนาะ
จักตัวอะไรกินหมดแล้วนี่
หนอนมันได้เฮ็ดกินได้ของมัน
ดูดิ
ระวังหนอนกินมันก็
เห็ดกินได้มันจะมีตัวมากิน ถ้าเห็ดกินไม่ได้นี่ขึ้นสวยเลยดู ไปตามหาครับเผื่อมีเชื้อ โอ้ย เสียงตะโกนมาจากในป่า บอกเจอเห็ดปวก มันเป็นแนวใด
เอาทางโน้นมาทางโน้นมาทางโน้นมาพี่อ้วนพี่ให้เช่าแน่น่ะ
เดี๋ยวแหวกก่อน
ทางนี้มาหมดเลย
เออใช่เห็ดปวกนี่
นี่
อ้าวแหวกขึ้นมานี่เห็ดปวก
ใช่ไหม โอ้โห
นี่
ใช่จริงๆเอาโอ้นู่นอีก
เนี่ยเห็ดปวก
พี่เต็มเลย
ข้างในนู่นอีกโอ้โหเอาไม่เก็บ
เออ ไม่มีถุงอะไรใส่เหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวใส่หมวกกันแล้ว
นู่นโอ้
เก็บให้แน่พี่อ้วนเก็บให้เจ้าแน่ทางนั้น
เอา วิธีเก็บโอ้ย นะ
เจอจริงๆ
โอ้นี่ครับ เขาจะแซะลงไปลึกๆนะครับเอาลำมันเนาะ โอ้โห
ห้ามวาง เดี๋ยวมันจะไม่ออกอีก อุ้ยหัก
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตามหาจนเจอ
สมใจอยากแล้วป่ะ
โอ้
โอ้หักอีกละ
ย พอได้ป่นเหมือนกัน
ได้แล้วเนี่ย
ทางนั้นบ่มีบ่ยาย
ดูดิ
โอ้โห สวยงาม
เอาถุงอ่ะจับไปเช้าไปทิพย์นะ
ตามที่ต้องการ นี่นะครับเวลามันขึ้นนะครับขึ้นหมู่เดียวนะเมื่อกี้เราเจอสองดอก
โอ้โห
เจอสองดอกเราก็เลยตามรอย แกะรอยมันมานั่นมีอีก
หน้าข้างล่างสองสามดอก
สองดอก
เดี๋ยวพ่อป้นละบาด
โอ้
มันต้องมีอีกนะ
ต้องมีอีก
มันมีหมูมันออก
เอาหาดีๆยังมีอีก
นู่นนะอยู่ข้างหลังอีกสองดอก
เดี๋ยวมาดูว่าเก็บรวมได้เท่าไหร่นะครับ ตามหาจากสองดอกเน่าๆนี้
ไม่มีอะไรใส่เลยแล้วโอ้ย
เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่ารวมเป็นยังไงนะครับ
มียังเพิ่มพ่ออีกบ่
เป็นไงอ้วนแบดูสิ
ฮะ
โอ้โห
นู่น นู่น
ยังมีอีก
ไปข้างเทิงนะไป
มีอีกหลายอยู่บ่ ฮะ เมื่อละ ไปหาถุงมาแน่
โอ้
มันลามไปถึงไหน หวายพอแล้วใจ
หอนท่านเด้
โอ้
เห็นปะ
ตรงนี้ก็มี นี่มันจะขึ้นแบบนี้เลย
ช่างภาพ น้องใหม่เบาเลยบ่
โอ้ยช่างภาพทิ้งหน่อไม้เลย
โอ้ย
เจอเห็ดปวก ขอคลิป
ถึงหอดน้องใหม่ไหม
ต้องมาเกียร์มันไม่จุ่มด้วย
เห็ดปวก ให้ FC ก่อนนะครับ
จุ่มเต็มเลยนี่
มีแบบ
เหยียบหลอกจุ่มมันเต็มเลยู
ต มๆด้วยนะครับ ตูมๆนี่อร่อย ตูมๆนี่อร่อยมาก
เนี่ยป้าจุ่มเต็มเลย
โอ้
เฮ้
นี่
ไหนดู
ไม่รู้ว่าตอนนี้ช่างภาพทิ้งหอดหน่อไม้ไหม
โอ้โหนี่แบบ
นี่
โอ้นี่มันกำลังขึ้นเลยนะเนี่ย
เราเหยียบมันนะเนี่ย
โอ้โหนี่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 
นั่นแหละ
นี่ใช่หมดเลยนี่
ตูมเต็มเลย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เอา
โอ้ยเขี่ยดีๆเจอเลยเนี่ยดูดิ
เอา
นี่
นี่ลงทุนไม่ลงทุนล่ะ เอาใส่เห็ดพวก
นี่
<laughs>
เอา
ลงทุนไม่ลงทุนเลยเนี่ย ระวังนะพี่ดิวมันเต็มเลย
เออนี่แหละ โอ้โห
ลงทุนแค่ไหนนี่
นี่นี่นี่
เคลียร์เคลียร์
โอ้
นี่วิธีเก็บเห็นไหมครับเสียบลงไป
เอา
นี่
นี่อ้วนนี่เกือบเหยียบแล้วนี่
โอ้เกือบเหยียบโอ้ย
โอ้ยแถวนี้เต็ม
นี่เกือบเหยียบตรงนี้
นี่ นี่
โอ้
โอ้นี่นี่
เธอเสียมาเนี่ย
โอ้นี่กระตุ้ม โอ้นี่
มันออกอย่างนี้นี่เอง
ไม่เคยเห็นอยากเห็นหายังไงก็ไม่เห็นไอ้อ้วนมาเจอเลย
เออ มันเป็นน้ำขมุกนี่นะมันนี่
เห็นไหมล่ะ
เป็นน้ำขมุมบ่
เห็นไหมล่ะ
โอ้ยเหยียบมันเลย
ขมุมมาเห็นไหมล่ะ
เอาเหยียบมันเลย
ว่าอยู่เห็นปลวกอยู่นะพี่ดิว
เออ
ว่ามันต้องมีแน่ๆว่ะ
ไอ้อ้วนไปนั่งทับปวกอีก
เป็นเคสเขาเป็นเคสเขา
นี่นะครับวิธีหาเห็นไหมครับ ที่เก็บ
ไม่รู้ว่าลงทุนไม่ลงทุนอ่ะถอดเสื้อแล้วครับ
<laughs>
ใส่เห็ดปวกครับไม่มีถุง
อ้าว
พอแกล้งเลยนะเนี่ย
งานนี้มีเสียสละงานเนี้ย
ใครเหยียบมันนี่
อายุ
ให้อ้วนน่ะแล้วลงมาเมื่อกี้นี่
ไม่ยังไม่ถึงนู่น
โอ้นี่ ตูมหอม
ดอกตูมน่าสวยพี่ดิว นี่ไงพี่ดิวมันจะออกเงี้ยเห็นไหม มันจะมี
ๆมันจะอยู่ข้างล่างอีก
ปวกเนี่ยปวกมันอยู่เงี้ยเห็นไหม
เราก็บ่เคย
เห็นไหม
อ๋อเนี่ยครับเห็ดปวกมันจะมีรังปวกอยู่ข้างล่างเห็นไหม
เนี่ยรังปวก
เนี่ย นี่คือเขาเรียกเห็ดปวกจริง
ดิวเหยียบมันหรือเปล่า
ใช่ เนี่ย
ๆนี่ แล้วอยู่ข้างบนมันก็จะเป็นเห็ด
ใช่
อ๋อเขาถึงเรียกว่าเห็ดปวกเนาะมันมีรังปวกจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าพูดกันเล่นๆนะครับ
น่ะ
เอาโลด
ข้างล่างมีรังปวกจริงๆนะครับ
นี่แหละจะได้รู้ได้เห็นเลยบาท
มีแต่หอยเหยียบ
ว้าย
<laughs> จักไปเหยียบล็อกกันนะ
ไม่ จักแล้วมุ่นหมดแล้วแถวนี้นะ
ทำไมเดินไปนู่นเด้อ
ไปดื่มฮะ
นัดเอ้ยหน่อไม้เขาเอาแล้ว
น่ะคนขับมอเตอร์ไซค์มาตกใจมาเห็น <laughs> วิ่งมา
ดูถึงขั้นถอดเสื้อเลยนะ
โอ้คนหาหน่อไม้
หาทีเดียว นี่ครับ
เดี๋ยวก็เจออีกแต่เราเขี่ยไปเรื่อยเห็น
ทางนู้นมันมีอยู่เมื่อกี้เจอทางนู้นอยู่ยังไม่ได้ไป
ทางมันยาวดิถ้าเจอ
เหยียบกันเป็นแถว
ยังมีอีก
โอ้ยจ้ะ
โอ้มันก็จะอยู่ใต้นี้แหละเนาะ
เขาบอกเอาแล้วนัดเราไม่นะ
โอ้โหวันนี้ถือว่ามาตั้งใจมาเอาคลิปเห็ดปวกเลยวะเนี่ย บ่นมาตั้งแต่บ้านเลยนะนี่ว่าอยากได้เห็ดปวก
ได้จริงๆเลย มาก็เจอจริงๆเลยใช่ไหม
ไม่เคยเจอเลยบอกหาพายอ้วนมานะเผื่อเจอ
นี่ไงตรงนี้พี่ดิว
ดูสิ
นี่เห็นไหม
นี่ ไอ้นัดเหยียบมาละบอลนะ มีตรงนั้นอีก เห็ดปวกนะ เคลียร์ดูเด้อมันจุ่มๆอยู่
โอ้ยโอ้ย
นั่น
อ่ะ
จะเจออยู่เรื่อยแหละ
คือไปหลายแถบานนู่นนี่ไอ้นั่น
เอามันเป็นวงกว้างเนี่ย
โอ
ไป้เอานี่ไปเอากับพี่นะ
ลองดูดีๆด้วยนะมันแถวๆนี้แหละ
ดอกจูมๆเขาบ่เห็นเหยียบแถว
นี่พี่ดิวเห็นป่ะ เนี่ยเห็นไหม
นี่เห็นไหมครับข้างล่างมันก็คือเป็นปวกจริงๆ
แล้วมันก็เป็นเชื้อออกมา
นี่แหละครับเขาเรียก
อันนี้คือหลุมปลวกเลยเนี่ย
นี่แหละครับเขาเรียกเห็ดปวก เห็ดปวกของแท้นะครับ มันมีปวกจริงๆนะคราวนี้ปวกมันก็จะลามอยู่ในดินเนี่ย
ใช่
แผ่กว้างแค่ไหนมันก็จะมีเห็ดขึ้นแบบนี้เลยครับ
มันเป็นขี้ปลวกเฉยๆหรอก
เก็บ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 กู้เก็บกู้
พี่นิวมาดูนี้เต็มเลย
อ้าวเจออีกแล้วครับ
บอกแล้วถ้าอยู่เจอ
โอ้โห
เนี่ยเราไปอยู่เป็นฝูง
โอ้โห
จูมเต็มเลย
วะ
ไปดูสิ แล้วเราจะเหยียบมันไหม
เต็มเลยนี่
โอ้โห
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกัน
หมดนี่เลย
โอ้โหสวย นี่ทางนี้ก็เม้นมาเนี่ย
โอ้โห
นัดไปเก็บเอาทางนู้นนะ
อ่อนโทษหลายเนาะ
มันก็ใช่ครับแบบนี้ก็ใช่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
พี่ดิวอย่าเหยียบนะพี่ดิว
โอ้ยเหยียบไปเยอะแล้วมั้งเนี่ย
ผมยังว่าอยู่นี่
ดูแต่หน้ากล้องนะไม่ได้นี่ก็ใช่
เต็มเลย
นี่
นะทางนู้นน่ะ
ไม่หาแล้วหน่อไม้
วาย
หน่อไม้ไม่สนแล้ว
พอแล้วหน่อไม้พอแกงแล้วเกินแกงแล้ว
ไม่รู้อ่ะพี่ดิวทิ้งโคตรหน่อไม้
อืม
เต็มขู่แล้วข่อย
หลายอันนี้
<laughs> นี่ครับของที่ตั้งใจ
นี่
มาตลอด 2 ปี
เจอจริงๆครับ
แสดงว่าน่าจะออกอีกแล้วปวก
อืม
อ้าว
อืม
พี่นัทเก็บ
เอ้ยเจ้าหาเด้อหน่อไม้นะ
กู้เก็บกู้
เขาไม่อยากแล้วหน่อไม้นะ เขาเศร้าอยากแล้ว <laughs> กองไว้นั่นแล้วหน่อไม้นะ
อ้าวมันมีอยู่ข้างล่างนั่นอีก
แต่แบบมันต้องอย่าออกอีกแน่เลยเนาะพี่อ้วนเนาะ
ออกแต่ว่าเรา เด็ดแล้วจะวางลงกับตรงที่เราเก็บอ่ะ
อ๋อโอ้เด็กเก่ง
คือใส่มือก็ได้ใส่ถุงก็ได้ ถ้าเราวางลงตรงนั้นมันจะไม่ออก
นั่นแหละไอ้นัทเคลียร์ไปแล้วนะหักไปแล้วนะ
เหรอ อืม โอ้ หนอนกิน
เอาตัวข้างหน้าไม่ใช่เหรอนัท ไม่เอาบ่
อืม
ในได้ตัวปลายมีดน่ะนะ
พอน้องใหม่ยังบ่เอาเลย
อันนี้แม่บอกนะ
โอ้โหนั่นก็ตัวจุ่มๆอยู่
ใส่ละแนวใส่เอา
เสื้อเจ้าเด็ก
ตอนนี้เอา
นี่แม่คือ
อุตส่าห์แบกมาให้พ่อมนี่
<laughs>
ลงทุนเสื้อเจ้าของมาพ่อยังแบกมาให้พ่อมนี่ อู้ดอกตูมเต็มเลยเว้ย
โอ้โห
เนี่ยดอกตูมๆพี่ดิวนี่
แขนเสื้อรั่วป่ะนั่น
พี่ดิว
อ้วนแขนเสื้อรั่วหรือเปล่าโมเมนต์
แขนเสื้อไม่ได้รัดไว้หรอว่ารั่วออกหมดนะ
โอ้ ย
หนูมึงคิดแล้วมึงอยากมาหาเฮ็ดจะมากับกู
อันนี้เห็ดอะไรอ่ะ
พอละ เหนื่อยละ
ก็เห็ดกินได้ที่ว่ากินกับไอ้อะไรใส่แกงใส่หน่อไม้อ่ะ
มือหน้าค่อยมา มือหน้าเขาค่อยมาเอาใหม่
เขาเรียกว่าเห็ดอะไร
เห็ดนอไหล
เห็ดนอไร
เห็ดไร เห็ด
สายจ้ะ
คุณแม่ผมหนูยาว เออเกลำคาญแต่ควันเขาเนี่ย
ดูสิ ดูสิอ้วนอ้วน เห็ดบวกธรรมชาติ เรียบร้อยครับเตรียมแกงครับ
บริแกงตำป่น
เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น
ตำป่นแกง
ป่นเนาะแม่
ฮะแกงหน่อไม้อย่างเดียว
เดี๋ยวเรามาทำเป็นป่นนะครับ
ป่นมาเลย
ตามชมครับจะออกมาเป็นป่นอะไร
เอามีดมาปอก
ทำความสะอาดก่อน
อีก